ค่ะเพื่อนๆวันนี้ป้าพลาเข้ามาทางในเจดีย์วัดภูทอกแล้วนะคะ ก็จะมีจุดคัดกรองนะคะ วันนี้รถนักท่องเที่ยวก็จะเข้ามา
ลงมาลงมาไปวัดไข้ ลงมาไปวัดไข้ไป
ไปไปก่อน ขอถ่ายวิดีโอค่ะ
ลงมา เขาบอกให้ลงมาแล้วก็เหมือนกัน
เจ้าก็ไปเถอะแม่มันซ่า ย่างออกก่อนข่อยเลยข่อยสิไปที่หลังมันซ่าเจ้า ย่างออกเร็ว
ไม่ ไม่
ค่ะ ก็ มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วนะคะ วัดเซกาเจติยาราม ค่ะ เจดีย์นะคะ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ขึ้นไปดูนะคะ อยู่เซกานี่แหละค่ะ ไม่ได้มาจากทางอื่น ค่ะ ก็จะ เมื่อกี้อุโมงค์อุโมงค์แอลกอฮอล์นะคะ อันนี้ก็เป็นจุดคัดกรอง ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ มาจุดคัดกรอง ที่วัดป่าภูทอกวัดภูทอกนะคะ ค่ะ
รถหนึ่งคันมากี่คนหนึ่งคันก็ลงคนเดียวก็ได้
ค่ะ
อืม อืม ต้องลงทะเบียนทุกคันนะครับจะได้รายงานถูก
ค่ะ
ครับ
ลงที่มีรถเหรอคะ
คนไหนที่มีรถก็
ค่ะ
เขียนลงไป
มาจากเซกาบ้านตองนี่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ไทยบ้านเฮานี่ค่ะ
มาเพราะใครล่ะ
วิตี้รถนะลูกข้างหลัง ค่ะ ป้าพลาก็จะพาเดินนะคะ หลังจากที่จุดคัดกรองเจ้าหน้าที่ปกครองและอสมนะคะ หลังจากที่ผ่าน มาก็ จะพาไปดูลานจอดรถนะคะ ลานจอดรถ ก็จะมีบริเวณลานจอดรถกว้างมากนะคะ เพื่อนๆค่ะ เอฟ ซี ค่ะเยอะแยะเลยค่ะ มี ต้นดอกไม้นะคะ ต้นวาสนานะคะ เจดีย์ ก็มีต้นกระบองเพชรค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ กระบองเพชรต้นใหญ่ ต้น ต้นจันผาต้นใหญ่มาก ต้นจันผาต้นใหญ่มากค่ะนักเรียน
นี่มันกินได้นี่มันกินได้
นี่ต้นพะพึงนะคะพะพึงป่า พี่บิวตี้ พี่บิวตี้คะถือกล้องให้แม่หน่อย กี่นาทีแล้ว ต้นพะพึงค่ะเพื่อนๆพะพึงค่ะ มีดอกด้วยนะคะ อันนี้เป็นพืชสมุนไพรนะคะ พบช้ำดำเขียวรถมอเตอร์ไซค์ล้มนะคะ เอาใบมันไปขางไฟแล้วก็มาปลูกปลูกปลูกที่แผลที่พบช้ำดำเขียวก็จะหายเลยนะคะ เป็นพืชสมุนไพร
พื้นที่เต็มอีกแล้วอ่ะ
โอเค ย้ายก่อน